นิยายสั้นลึกลับ ชื่อเรื่อง แด่เธอผู้ถูกสาปด้วยคำสาปขนนกอัปลักษณ์ ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ถูกโอบล้อมด้วยขุนเขาและป่าไม้โบราณ ไลลาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในกระท่อมร้างนอกเมือง เธอถูกสาปให้มีขนนกดำขึ้นปกคลุมทั้งตัวเหมือนปีศาจ ขนที่งอกออกมาทุกวันจนแทบมองไม่เห็นผิวหนังเดิมของเธอ ผู้คนในเมืองร่ำลือกันว่าเธอคืออสูรกายนำความหายนะ พวกเขากลัวและรังเกียจเธอถึงขั้นโยนก้อนหิน ทุบตีหรือตะโกนด่าเมื่อเธอเดินผ่าน ไปให้พ้น ปีศาจ ไม่อยากเห็นหน้าเธออีก แม้แต่ครอบครัวของเธอเองก็ปิดประตูไม่ยอมรับ ไลลาต้องหนีไปซ่อนตัวในป่า ใช้ชีวิตอย่างสันโดษกับบาดแผลทั้งกายและใจ ทุกคืนเธอมองท้องฟ้าผ่านช่องไม้ผุของกระท่อม และถามตัวเองว่า ฉันทำผิดอะไร จนกระทั่งวันหนึ่ง ไคชายหนุ่มร่างกำยำผู้ทำงานเป็นช่างไม้ เดินทางผ่านป่าเพื่อหาท่อนไม้มาทำเฟอร์นิเจอร์ เขาได้ยินเสียงร้องไห้จากกระท่อมนั้น และเมื่อเปิดประตูเข้าไป ก็พบกับไลลาร่างอันเต็มไปด้วยขนนกดำที่กำลังสั่นสะท้อนด้วยความกลัว อย่า อย่าเข้ามาใกล้ ไลลากลับหลังหวังจะซ่อนใบหน้าที่ถูกขนนกปกคลุม แต่ไคไม่ถอยเขาค่อยๆย่อตัวลง นิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยื่นมือออกไป ขนนกไม่สำคัญหรอก เขาพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ใจเธอต่างหากที่ฉันมองเห็น แสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านหน้าต่างกระท่อม สาดส่องลงมาที่มือทั้งสองที่ใกล้จะสัมผัสกัน นั่นเป็นครั้งแรกในหลายปีที่ไลลารู้สึกว่า อาจจะมีใครสักคนที่มองเธอเป็นมนุษย์จริง ๆ สายฝนโปรยปรายลงมาเบาๆ เมื่อไคพาไลลาผ่านป่าทึบที่เต็มไปด้วยหมอกยามค่ำ ใบไม้เปียกน้ำส่งเสียงซู่ซ่าดังอยู่ใต้ฝ่าเท้า ไลลาซึ่งยังคงสวมเสื้อคลุมหนาเพื่อปกปิดขนนกดำของเธอ เดินตามหลังไคอย่างไม่มั่นใจ เรากำลังจะไปไหนกันแน่ เธอถามด้วยเสียงสั่น ไคหันมามองเธอ แม้ใบหน้าของเขาจะถูกบดบังด้วยเงาจากหมวก แต่แววตาของเขายังคงอบอุ่นเหมือนเมื่อครั้งแรกที่พบกัน ไปหาคนที่อาจช่วยเธอได้ ไม่นานนักทั้งสองก็มาหยุดอยู่หน้าหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่า บ้านหลังหนึ่งดูแตกต่างไปจากบ้านอื่นๆ ตรงที่มีเครื่องรางแปลกๆห้อยอยู่เต็มระเบียง นี่คือบ้านของแม่มดมาการเร็ต ไคอธิบาย เธอเป็นผู้เดียวในแถบนี้ที่อาจรู้วิธีแก้คำสาปของเจ้า เมื่อประตูเปิดออกกลิ่นสมุนไพรแปลกๆก็โชยเข้ามา แม่มดมาการเร็ตสตรีสูงวัยที่มีตาข้างหนึ่งขุ่นมัว ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยท่าทางเหมือนจะรอพวกเขามาแล้ว เข้ามาเถิดเด็กๆ เสียงของเธอแหบกระซิบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ภายในบ้านเต็มไปด้วยขวดน้ำยาและหนังสือเวทมนต์เก่าๆ แม่มดให้ไลลานั่งลงแล้วเริ่มตรวจสอบ ขณะหนกบนตัวเธออย่างละเอียด คำสาปนี้ แม่มดพูดหลังจากนิ่งไปครู่หนึ่ง ไม่ใช่คำสาปธรรมดา มันถูกสร้างจากความอิจฉาริษยาอันรุนแรง และมีเงื่อนไขซ่อนเร้นอยู่ ไคก้าวเข้ามาใกล้มีวิธีแก้ไหม แม่มดเหลือบมองเขาอย่างแหลมคม มี แต่เธออาจไม่ชอบคำตอบ เธอหยิบขวดน้ำยาสีเงินจากชั้น คำสาปนี้จะย้ายไปอยู่ที่ผู้ถอดมันออก หากทำด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆ ความเงียบที่ตามมาดูเหมือนจะยาวนานเป็นนาที ไม่ ฉันไม่ยอม ไลลาลุกขึ้นทันที ฉันจะไม่ให้ใครต้องทนทุกข์แทนฉัน แต่ใครจับมือเธอไว้อย่างนุ่มนวล นี่คือทางเลือกของฉัน แต่ทำไม ไลลาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ทำไมคุณถึงยอมเสี่ยงเพื่อคนแปลกหน้าอย่างฉัน คุณไม่รู้ว่าคำสาปนี้จะทำอะไรกับคุณ ใครเหลือบมองไปที่มือของไลลา ที่แม้จะถูกปกคลุมด้วยขนนก แต่ก็ยังรู้สึกถึงความอบอุ่น เพราะเมื่อฉันเห็นเธอในกระท่อมนั้น เขาพูดช้าๆ ฉันเห็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ไม่ใช่ปีศาจอย่างที่คนอื่นมองเห็น แม่มดมาการเร็ตยิ้มอย่างเข้าใจอะไรบางอย่าง ใจที่บริสุทธิ์ หาได้ยากในยุคนี้ เธอยื่นขวดน้ำยาให้ไข่ ถ้าตัดสินใจแล้ว ต้องทำก่อนพระจันทร์เต็มดวงในคืนถัดไป ขณะที่ทั้งสองก้าวออกจากบ้านแม่มด ฝนก็เริ่มตกหนักขึ้น ไลลามองไคด้วยดวงตาที่เปียกชื้นไม่รู้ว่าเป็นน้ำฝนหรือน้ำตา คุณอาจจะเสียใจ ไคยิ้มให้เธออย่างมั่นใจ ฉันไม่คิดอย่างนั้น และในใจของไลลาก็เริ่มมีความหวังเล็กๆเกิดขึ้นอีกครั้ง คืนพระจันทร์เต็มดวงแผ่แสงสีเงินพร่าทั่วผืนป่า ณ ลานหินโบราณที่แม่มดมาการเร็ตกำหนดไว้ ไคและไลลายืนอยู่กลางวงกลมยันที่เขียนด้วยผงสีแดงเลือดนก ใบไม้แห้งกรอบเกลื่อนพื้นส่งเสียงละเมียดใต้เท้า พร้อมแล้วหรือ ไคถามขณะกุมมือไลลาไว้แน่น มือของเขาอุ่นมั่นคงแต่ฝ่ามือเริ่มเหงื่อออก ไลลาสั่นสะท้าน ฉันกลัว กลัวว่าคุณจะจำคำแม่มดได้ไหม ไคยิ้มแห้งๆ แค่กอดกันและอ่านคาถาง่ายนิดเดียว ลมกลางคืนพัดโชยพาขนนกดำของไลลาโบกสะบัดราวกับมีชีวิต ไลลาหยิบขวดน้ำยาสีเงินที่แม่มดให้มา จิบเพียงอึกเดียวรสชาติขมแผ่ซ่านไปทั้งปาก เริ่มกันเลย ไคโอบกอดไลลาไว้อย่างแน่นหนา กลิ่นหอมเย็นของขนนกผสมกับกลิ่นอ่อนๆ ของเหงื่อและความกลัว ด้วยดวงใจที่บริสุทธิ์ เขาอ่านคาถาจากกระดาษที่ยับเยิน ขอให้คำสาปจงหลุดลอยไป ขนนกดำเริ่มสั่นระริก ไลลารู้สึกเหมือนมีมือมองไม่เห็น กำลังดึงขนเหล่านั้นออกจากผิวหนังทีละเส้น ทีละเส้น มันได้ผล ไลลาร้องเสียงหลง ขณะมองเห็นขนนกร่วงหล่นลงพื้นเหมือนใบไม้ร่วงใต้แสงจันทร์ ผิวหนังที่ขาวนวลของเธอเริ่มปรากฏให้เห็นอีกครั้ง แต่แล้ว เสียงคำรามดังก้องจากขวดน้ำยา สายสีดำคล้ายควันพวยพุ่งพุ่งออกมาวกวนในอากาศก่อนจะพุ่งตรงเข้าหาไค ไม่ ไลลาพยายามปัดควันนั้นแต่สายเกินไป ควันดำแทรกซึมเข้าสู่ร่างไค ทันใดนั้นเอง ขนนกดำก็เริ่มงอกออกจากผิวของเขาทุกส่วนหนาแน่นขึ้นทุกที ไค ไม่ ไลลาล้มครืนลงข้างร่างเขา มือที่เคยขาวสะอาดของเธอตอนนี้เปื้อนเลือด จากความพยายามจะดึงขนนกเหล่านั้นออก ไคสะท้อนกลับด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ไม่ เป็นไร เสียงของเขาหนักหน่วงขึ้นราวกับถูกบีบรัด อย่างน้อย เธอก็หลุดพ้นแล้ว แสงจันทร์ส่องลงมาที่ไลลา ผู้ซึ่งกลับมามีผิวพรรณงดงามดังเทพธิดา แต่เธอไม่สนใจแม้แต่น้อยที่จะมองตัวเอง สิ่งที่เธอเห็นมีเพียงชายผู้กำลังกลายเป็นอสูรต่อหน้าเธอ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ เสียงร้องของเธอดังสะท้อนไปทั่วป่า ฉันจะไม่ยอมให้เธอเป็นแบบนี้ มือของเธอคว้าจับชายผ้าที่กำลังถูกขนนกกลืนกิน ฉันจะช่วยเธอ ฉันจะช่วยเธอให้ได้ แต่ใครกลับผลักเธอออกไปอย่างแผ่วเบา หนีไป ก่อนที่ คนในเมือง จะมาเห็น เสียงสุนัขเห่าหอนและคบเพลิงเริ่มปรากฏให้เห็น ไลลารู้ดีว่าชะตากรรมอะไรกำลังรอพวกเขาอยู่ แสงแรกของอรุณรุ่งสาดสีเลือดหมูไล่ความมืดของป่า เสียงโห่ร้องของคนในหมู่บ้านดังกึกก้อง มาถึงไลลาที่กำลังคอยประคองร่างสั่นกระสับของไข่ เร็ว เราต้องรีบไปซ่อนตัว แต่สายเกินไป กลุ่มชาวบ้านกว่าหลายคนพร้อมคบเพลิงและอาวุธ บุกตะลุยผ่านพงไม้เข้ามา แสงไฟสาดส่องร่างไข่ที่กำลังกลายเป็นอสูรขนาดนกอย่างสมบูรณ์ ดูสิ ปีศาจตัวจริงอยู่ที่นี่ ชายร่างกำยำชี้ไม้กระบอง มันหลอกเรา มันปลอมตัวเป็นมนุษย์ สตรีคนหนึ่งกรีดร้อง จับมัน เผาทั้งเป็น ใครพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายที่กำลังถูกคำสาปกลืนกินทำให้เขาล้มลงอีกครั้ง ไลลา วิ่งไป เสียงของเขาคล้ายสัตว์ร้องคราง ไม่ ไลลากางแขนออก ยืนขวางระหว่างไคกับกลุ่มชาวบ้าน เขาคือใคร เขาไม่ใช่ปีศาจ แต่สายตาของชาวบ้านกลับเต็มไปด้วยความเกลียดชัง หลบไปหญิงสาว เธอถูกมันสะกดใจแล้ว ชายคนหนึ่งกระชากแขนไลลาออกอย่างหยาบกระด้าง ขณะที่อีกสามคนกระโจนเข้าใส่ไข่ ไม้กระบองฟาดลงบนร่างเขาอย่างไม่ปราณี เสียงกระดูกแตกดังครืน หยุด พวกท่านกำลังฆ่ามนุษย์ ไลลาสู้จากวิ่งเข้าไปโอบร่างไข่ไว้ เลือดของไข่ที่ไหลรินเปรอะเปื้อนพื้นที่ไลลานั่ง เขาหันมามองเธอด้วยดวงตาที่เริ่มมืดมัว ทำไม เพราะฉันคือคำสาปที่แท้จริง ไลลากล่าวด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ฉันจะไม่ยอมให้ใครต้องตายแทนฉันอีกแล้ว ทันใดนั้นเอง เสียงแตรสงครามดังก้องจากเชิงเขา กองทหารประจำเมืองมาถึงพร้อมอาวุธครบมือ เตรียมพลุเพลิง หัวหน้ากองกำลังสั่งการ ในวินาทีนั้น ไลลารู้ว่ามีทางเดียวเท่านั้นที่จะช่วยไคไว้ได้ ไลลาตัดสินใจหยิบขวดยาที่แม่มดผู้แก่ชราให้มาใช้ยามจำเป็น เมื่อไลลาเปิดขวดยาออก มีหมอกควันหนาจัดปกคลุมไปทั่วพื้นที่ ไลลากระชิบบอกไคหนี ณ ป่าลึก ไคลากร่างอันเต็มไปด้วยบาดแผล และขนนกดำคล้ำลึกเข้าไปในป่า เขาหยุดพักใต้ต้นโอกอใหญ่ ร่างกายสั่นสะเทือนจากความเจ็บปวดและความหนาวเหน็บ นี่คงเป็นจุดจบของข้า เขามองดูมือที่กำลังกลายเป็นกรงเล็บ ทุกครั้งที่หายใจเขารู้สึกว่าคำสาปกำลังกัดกินหัวใจของเขา ไข่ เสียงเรียกนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนในความเงียบ ไข่เงี่ยหูฟังคิดว่าเป็นเพียงเสียงจากความเจ็บปวด ไข่ อยู่ไหน คราวนี้ชัดเจนขึ้น เขาหันไปเห็นไลลา สาวน้อยในชุดสีครามที่เปื้อนโคลนและเลือดกำลังวิ่งตามรอยเลือดของเขา เธอหอบถังกระเป๋าผ้าใบเล็กๆที่เต็มไปด้วยอาหารและขวดยาสมุนไพร นี่เธอบ้าไปแล้วหรือ ตามข้ามาได้ยังไง ใครพยายามตะโกน แต่เสียงออกมาเป็นเพียงเสียงคำราม ไลลาไม่ตอบ เธอคุกเข่าลงข้างๆ เขา มือที่เคยนุ่มนวลของเธอตอนนี้เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนจากการปีนป่าย เปิดปาก เธอบีบยาสมุนไพรสีเขียวข้นหยดลงบนลิ้นของเขา แม่มดมาการเร็ตให้มา บอกว่าช่วยชะลอคำสาปได้ รสชาติขมเฝื่อนทำให้ไคสะดุ้ง แต่ความเจ็บปวดที่ทรมานก็ค่อยๆทุเลาลง ทำไม ไคถามขณะมองเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในตาคู่งามของเธอ สัตว์ประหลาดขนดกอที่เขาเป็นอยู่ ทำไมต้องมาเสี่ยงขนาดนี้ ไลลาจับมือที่กำลังกลายเป็นกรงเล็บของเขาไว้แน่น ตอนที่ฉันไม่เหลือใคร นายยังอยู่ข้างฉัน น้ำตาใสๆของเธอหยดลงบนมือเขา ตอนนี้นายไม่เหลือใคร ฉันจะอยู่เคียงข้างนายเอง ไคสั่นสถาน มองดูข้าสิ เธอควรหนีไป ฉันไม่ใช่ใครคนเดิมแล้ว เขาดึงมือกลับ ฉันกำลังจะกลายเป็นอสูรโดยสมบูรณ์ แล้วไง ไลลายิ้มผ่านน้ำตา ฉันก็เคยเป็นอสูรเหมือนกันไม่ใช่หรือ เธอเปิดผ้าห่ออาหารออก กลิ่นซุปร้อนๆโชยเข้ามา กินเถอะแล้วเราจะหาทางแก้ด้วยกัน ใต้แสงจันทร์ที่ลอดผ่านใบไม้ ทั้งสองนั่งพิงต้นไม้ใหญ่ร่วมกัน ต่างรู้ดีว่ายังมีการเดินทางอีกยาวไกลรออยู่ข้างหน้า ไลลาคุกเข่าข้างๆเขา มือเล็กๆของเธอกำลังกุมขวดน้ำยาสีครามที่เพิ่งได้มาจากแม่มดมาการเร็ต เธอต้องฟังฉัน ไลลาสะบัดผมที่เปียกเหงื่อแม่มดบอกว่ามีทางแก้ ไคหันมาหาเธอด้วยดวงตาที่เริ่มเหลืองเหมือนสัตว์ร้าย ทางแก้ อะไร เสียงของเขาขรึมขึ้นทุกวัน ไหลลากลืนน้ำลายอย่างหนัก ถ้าคนถูกสาปยอมเสียสละชีวิต คำสาปก็จะสลายไป ไม่ ไคตะโกนอย่างหยาบกระด้าง ข้าจะไม่ยอมให้เธอ และฉันก็จะไม่ยอมให้เธอตายแทนฉันเหมือนกัน ไลลาตะโกนตัดบท เธอควักกระดาษย่นจากกระเป๋า แต่แม่มดยังบอกทางเลือกสุดท้าย นิ้วของเธอสั่นขณะคลี่กระดาษ ถ้าคนสองคนรักกันจริง คำสาปจะสลายไปเมื่อพวกเขากอดกันภายใต้แสงจันทร์เต็มดวง ในคืนที่คำสาปครบรอบ ไคถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย เรื่องไร้สาระ คืนนี้คือคืนที่คำสาปครบรอบสามสิบวันพอดี ไลลาชี้ไปที่จันทร์เพ็ญนอกถ้ำ และฉัน เสียงของเธอเริ่มสั่น ฉันรู้ว่าเธอไม่เชื่อว่าใครจะรักอสูรอย่างเธอได้ ไคเหลือบมองเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำหยดหนึ่ง ปีศาจขนดกที่น่าสะพรึงกลัว แต่ฉันจะพิสูจน์ให้เธอเห็น ไลลาค่อยๆยื่นมือออก ว่าความรักของฉันจะทำลายคำสาปนี้ ลมกลางคืนพัดโชยเข้ามาในถ้ำ พร้อมกับเสียงฝูงชนที่กำลังตามหาจากระยะไกล ไคมองตาไลลาอย่างนานหลายนาที ในที่สุดแล้วก็พยักหน้าอย่างไม่มั่นใจ แล้วถ้ามันไม่ทำงาน อย่างน้อยเราก็ได้ลองไลลายิ้มบางๆ และมุ่งหน้าทางออกจากป่า ไคกับไลลาเดินกลับเข้าสู่เมือง ทว่าครั้งนี้ทุกอย่างต่างไปจากเดิม พร้อมหรือยัง ไคถามด้วยเสียงขรึม ขณะที่มือของเขาซึ่งเริ่มคล้ายอุ้งเท้าสัตว์จับมือไลลาไว้แน่น ฉันไม่เคยพร้อมขนาดนี้มาก่อน ไลลาตอบกลับด้วยแววตาที่มั่นคง ทันใดนั้นเองเสียงตะโกนก็ดังขึ้น พวกมันอยู่นั่น กลุ่มชาวบ้านนับร้อยพร้อมคบเพลิงและอาวุธคร่ำคร่าล้อมพวกเขาไว้ทันที แสงไฟสาดส่องให้เห็นร่างอสูรของไคอย่างชัดเจน ปีศาจ ฆ่ามันซะ ไคหันมามองไลลา ดวงตาสีทองของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ถ้าฉันต้องตาย ขอแค่เธอปลอดภัย ก่อนที่ไลลาจะตอบอะไรได้ ไคก็ใช้แรงทั้งหมดที่เหลืออยู่ผลักเธอให้ล้มลงไปด้านข้าง และทำให้คนทั้งเมืองเข้าใจว่าไคจะทำร้ายไลลา เธอมันก็แค่คนที่ฉันหลอกใช้เพื่อให้ได้พลังปีศาจมา ไคยืนหยัดรับมือกับฝูงชนที่กำลังบุกเข้ามา ไคไลลาร้องเสียงหลง เมื่อเห็นร่างของเขาถูกทุบตีถูกฟัน ในวินาทีนั้นเอง เธอเห็นภาพตัวเองเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน ที่ถูกทำร้ายไม่ต่างกัน ไม่ ฉันจะไม่ยอมอีกแล้ว ด้วยความเร็วที่ตัวเองก็ไม่คิดว่าจะมี ไลลากระโจนเข้าไปท่ามกลางฝูงชนที่กำลังโมโห ใช้ร่างกายเล็กๆของเธอกอดไคไว้แน่น ฉันจะไม่ทิ้งเธอ แสงจันทร์เต็มดวงสาดส่องลงมาพอดี แสงจันทร์สีเงินสาดส่องลงมาบนร่างทั้งสองที่กอดกันแน่น อยู่ๆตัวไคก็ปรากฏแสงสีฟ้าที่ปกคลุมทั้งร่าง ท่ามกลางความเงียบงันของฝูงชน ขนนกดำที่เคยคลุมร่างไคเริ่มส่องประกายสีเงินแล้วค่อยๆ กลายเป็นฝุ่นละเอียดลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ดังดอกไม้ไฟที่ค่อยๆสลายไปในความมืด นี่ อะไร ชายชราในหมู่บ้านกระซิบด้วยความพิศวง ร่างของไคค่อยๆกลับมาเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ ผิวหนังที่เคยถูกปกคลุมด้วยขนนกกลับมาเรียบเนียน แผลทั้งหลายที่ได้รับจากการถูกทำร้ายก็ค่อยๆหายไป เหลือเพียงรอยแผลเป็นบางแห่งที่ยังคงอยู่เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ ฝูงชนต่างพากันก้าวถอยหลังด้วยความอัศจรรย์ บางคนถึงกับคุกเข่าลงด้วยความสำนึกผิด นี่เรา นี่เราทำอะไรลงไป สตรีคนหนึ่งร้องไห้ขณะมองดูไค ไลลาค่อยๆผ่อนมือที่กอดไคออก มองไปยังผู้คนรอบข้างด้วยสายตาเข้าใจ พวกท่านเพียงแค่กลัวในสิ่งที่ท่านไม่เข้าใจ ไคยื่นมือออกไปจับมือไลลาไว้แน่น แต่ตอนนี้ทุกอย่างจบแล้ว เวลาผ่านไปหนึ่งเดือนต่อมา ร้านช่างไม้เล็กๆที่มุมถนนในเมืองเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ไคในชุดช่างไม้กำลังสอนเด็กน้อยคนหนึ่งวิธีใช้สิ่วอย่างถูกต้อง ขณะที่ไลลาในชุดครูสาวกำลังจัดหนังสือในห้องสมุดเล็กๆ ที่เธอเปิดสอนเด็กๆในหมู่บ้าน ยามค่ำคืน ทั้งสองมักจะมานั่งที่เนินเขานอกเมือง ชื่นชมความงามของดวงดาวที่ส่องประกาย คำสาปทำให้ฉันพบคนที่สำคัญที่สุด ไลลาพูดเบาๆขณะเอนหัวลงบนบ่าของไค ไคยิ้มน้อยๆแล้วจูบเบาๆที่หน้าผากของเธอ และฉันไม่เสียใจเลยที่เลือกช่วยเธอ ลมอ่อนๆพัดผ่านใบไม้ในป่า ด้านล่างส่งเสียงกระซิบราวกับธรรมชาติกำลังยิ้มให้กับความสุขของพวกเขา แล้วเราจะเล่าเรื่องนี้ให้ลูกๆของเราฟังไหม ไลลาถามด้วยแววตาสดใส ใครหัวเราะอย่างอบอุ่น แน่นอน แต่ขอให้เน้นตอนที่พ่อของพวกเขาหน้าตาดีเหมือนเดิมก่อนนะ เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังก้องไปทั่วเนินเขา ในขณะที่แสงดาวยังคงส่องประกายเหนือหัวพวกเขา โดยไม่มีคำสาปใดๆมารบกวนอีกต่อไป